สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้เลยค่ะ สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เป็น Ford Ranger ค่ะ Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ มาในสีขาวค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ว่าวันนี้สุดหล่อแต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านบนนะคะ ฝากระโปรงตัวนี้เป็นสกู๊ปนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ มาในสี two-tone ค่ะ สีขาวเหมือนตัวรถและตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถัดมาเป็นกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกอักษรฟอร์ดนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีขาว พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี ด้วย สาม จุดด้านบนค่ะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้นค่ะมาในสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งจุดอื่น และนี่ด้วยค่ะ เก่งทำนะคะ สีกันชนหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ารับกับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเก่งเพิ่มเติมให้ค่ะ ตัวนี้เพื่อทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อฝนตกหนักนะคะ หรือหมอกลงจัด ก็สามารถเปิดไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ เพื่อทัศนวิสัยที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะเป็นซุ้มล้อ ซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดแต่ว่าไม่ได้เจาะตัวรถของพี่ๆเลยนะคะ ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาค่ะ ถัดมาล้อค่ะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นแม็กลายมาเวลค่ะ หน้าดำนะคะ ตัดขอบเงินค่ะ มาพร้อมกับยางนะคะ Hankook Dynapro เอ ที สอง ค่ะ ครอบแก้ม ครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดตัวนี้นะคะ มาในสีดำด้าน เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือค่ะ แล้วก็ด้านบนราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็กันสาดตัวนี้นะคะ กันสาดแท้เลยนะคะ ฟิล์มตัวนี้เก่งติดเป็นเอ่อรอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่ๆเลือกได้นะคะ สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าออกแบบเองนะคะ พี่ๆสามารถออกแบบลายสติกเกอร์เองได้เลยนะคะ ถัดมาครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้ก็เช่นเคยเลยมาในสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็โลบาเหล็กทรงขายาวของ Outlander ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถผูกของได้จริงๆเลยนะคะ ด้านท้ายรถก็มีตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีครอบไฟท้ายแบบนี้นะคะ เพื่อความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้น รวมถึงเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นทรงปลายดาบทรงยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายกันชนเหล็กตัวนี้ค่ะ แข็งแรงมากๆเลยเป็นของ Outlander ค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงแบบนี้เลยนะคะ สีแดง แข็งแรงสามารถใช้งานได้จริงๆค่ะ เดี๋ยวก่อนพาไปดูภายในให้พี่ๆดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้สติกเกอร์นะคะลายกราฟิกก็อย่างที่เก่งแจ้งนะคะ ลูกค้าเป็นคนดีไซน์เองเลย เป็นตัวแคปนะคะ เดี๋ยวเก่งเปิดภายในให้ดู ภายในนะคะรถแคปของเรานะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลย ในส่วนที่เก่งเพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นเบาะนั่งนะคะ ในส่วนห้องโดยสาร เป็นเบาะแคปพร้อมพนักพิงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดิมๆแล้วเจ้า เอ็กซ์ แอล Passport นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เก่งทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ก็จะมีแผงประตูข้าง รวมถึงเบาะนะคะ คู่หน้าตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีดำค่ะ ตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วย พวงมาลัยค่ะ เช่นเคย พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่มีน้ำหนักที่เบานะคะ ปรับความหนักเบานะคะ ตามสภาพถนนนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอนะคะ เอ่อ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยค่ะ รองรับในส่วนของตัวช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะ หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะของเจ้า เอ็กซ์ แอล Passport ค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ คู่หน้าค่ะ สอง ใบ แล้วก็มีระบบนะคะเบรก เอ บี เอส ค่ะ แล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรกนะคะ อี บี ดี ด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า เอ็กซ์ แอล Passport ตัวนี้ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สนใจโปรโมชั่นนะคะ ในแต่ละเดือนแบบไหนสามารถแจ้งเก่งได้เลย ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ โทรหรือไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับช่อง Channel YouTube ของเก่งค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ เอ่อ แล้วก็ทางเพจนะคะ โปรโมชั่น Ford ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ให้เก่งนะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งนะคะ วันนี้ขอตัวพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย